สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
Secret
about J
M ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราแล้วนะคะ
หลังจากที่พวกเราสองคนไม่ได้เจอกันตั้งสอง อี พี นะคะ วันนี้เราสองคนกลับมารวมตัวกันแล้วค่ะ ด้วยตอนนี้ทางสถานการณ์ของประเทศเราเป็นโรค
โควิดสิบเก้านะคะ
โควิดสิบเก้าค่ะเราก็เลยใส่แมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ป้องกันตัวเองนะคะ
แต่ว่าเราขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าค่ะ
เพื่อความสะดวกค่ะ
เราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ป้องกันค่ะ
ค่ะ
ขอดีป่ะ
แล้วก็มาถึงตอนที่สำคัญแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมารีวิวของที่อยู่ในกล่องไปรษณีย์กันค่ะ ของชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเกมโจรสลัดค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เกมแรกนะคะ ก็จะเป็นเกมโจรสลัดค่ะ เราก็จะใส่โจรสลัดลงไปรูตรงกลางนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีดาบค่ะ ถ้าเกิดเราแทงดาบลงรูไหนนะคะ แล้วถ้าเกิดตัวโจรสลัดเด้งออกมานะคะ คนนั้นก็แพ้ค่ะ เรามีบทลงโทษนะคะ อยู่ในกล่องนี้ค่ะ จะได้กันนะคะ
ได้ค่ะ บทลงโทษของเรานะคะ จะคืออะไรก็ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
เอามาแกะดูข้างในกันดีกว่า
แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จะเป็นรสต่างๆ หลากหลายรสนะคะนี่นะคะ
ข้างหน้าให้คนดูดิ
นี่นะคะ มันจะมีรสทั้งดีและไม่ดีนะคะ ถ้าใครได้รสดีก็โชคดีไป ถ้าไม่ได้รสดีก็ ก็นั่นแหละค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูบทลงโทษนะคะ เราจะมาเล่นเกมก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรคะผมสวยสวยสวยมาก
อันนี้ก็แอบก่อนนะ เดี๋ยวก็ดูอีกแล้วนะคะเราก็จะมาห้องน้ำโชคหรือน้ำไผ่ค่ะ
ไม่มีตัวจริงค่ะเลย
เดี๋ยวค่ะตัวค่ะเราไปเราแลกกันนะคะสรุปค่ะ
คุณไม่ได้ทำใจได้หรอ
เดี๋ยวอะไรได้อะไรเอ่ยจะมีอาหารหมากับพุดดิ้งช็อกโกแลตพุดดิ้งค่ะเราจะมาดูเลยว่าจะเป็นอาหารหมาหรือว่าช็อกโกแลตพุดดิ้งนะคะ
ให้ตัวทำด้วยค่ะ
รีวิวด้วยนะคะ
โอ้หอมค่ะหอมค่ะอืมช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะเราไปค่ะต่อไปค่ะมาเลยยังไม่สุดเลยค่ะ
เหรอคะเอ๊ะคะของเขาที่ให้ดูแล้วนะคะทุกคน
ขอให้ได้ลูกอะไรค่ะ
ให้เราที่นี่ค่ะเลยค่ะ
คล้ายๆรสเดียวมันจะมีรสเค้กกับรสยาอะไรเนี่ย
สงสัยยากจริงเรายากแล้ว
อืมรสเค้กค่ะรสเนี่ยค่ะรสเค้กค่ะ
แล้วก็
อร่อยอืมเกมต่อไปนะคะ ก็คือเกมตึกถล่มนะคะ เราจะมีลูกเต๋าอยู่สี่แก่นนะคะสี่คู่กติกานะคะให้ทอยลูกเต๋าไปก่อน แล้วนำลูกเต๋าคู่ที่หนึ่งนะคะมาจับคู่กันแล้วก็เอามาบวกกันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าใครทำล้มนะคะ คนนั้นก็จะได้ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะ
เรามาย้ายสถานที่ค่ะเท่ากับว่าตั้งไมค์กันแล้วก็มา นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
มาเริ่มกันต่อเลยค่ะ
ไม่นั่งแล้วค่ะ แปดบวกห้าเป็นสามนะคะบวกสามเป็นสิบหก
นี่สิบหกนี่ทำได้ห้าหนึ่งห้าหกเจ็ดเจ็ดไหนละน้องเจ็ดหนึ่ง
เป็นสองคนอยู่นะคะ
หนึ่งไปนะคะ
แล้วนะขออนุญาตยืนนะคะ ห้าหนึ่งห้าห้าหกห้าเป็นสิบสิบหกเป็นสิบหกนะคะ ฮัลโหลโอ้สิบหกไม่ผ่านเลยอะ
ก็ลงไม่ได้
ไม่ผ่านเลย
ทำไมยังนี้ สามสามเก้าสิบเอ็ดสองสาม
จะทำนี้
แล้วค่ะ
คะแนนลงอีกแล้วนะคะก็ลงอีกแล้วเราก็จะมี
เหนียวแล้วค่ะ
เราก็จะมีบทลงโทษอีกแล้วนี่คือของแกมีบทลง
เอามาจับเลย ขอให้ได้รูปดีๆนะคะเราจะ
เอ๊ะจะมีรส จะมีรสนมกับรส มะพร้าวนะคะมะพร้าวมะพร้าวแปลกๆ
อืม
ทำไมคะกินเลยค่ะ
กลิ่นกลิ่นแปลกๆค่ะ เหมือนมะพร้าวหลายวันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปของพวกเรา สนุกกันไหมคะ
เอ่ย
วันนี้นะคะคลิปของพวกเราก็มีข้อคิดดีมาฝากนะคะนั่นก็คือ
ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ค่ะ
และยังฝึกฝนสมาธิอีกด้วยนะคะ
สำหรับคลิปต่อไปพวกเราจะพาไปทำอะไร พาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปที่ไหน ฝากกดไลค์
กดแชร์และ
กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย